สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่านรหัสพันธุกรรม ก็วันนี้ผมธารัชรับดูลายมือจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดวันอาทิตย์อย่างโดยรวมนะครับผมก็เน้นนะครับว่าเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมนะครับผมของคนเกิดวันอาทิตย์ด้วย ไพ่ยิปซีนะครับผมก็ได้ไพ่ใบนี้นะครับผม ทั้งชีวิตเลยนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรในไพ่Queen of Cup นะครับผม คือผมจะบอกว่าดวงชะตาคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย เป็นดวงชะตาที่ จะต้องรับผิดชอบคน แล้วจะต้อง ผมจะบอกว่าการรับผิดชอบคนของคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยคุณต้องดูไพ่ใบนี้ว่าไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงเป็นราชินีที่กำลังมองถ้วยอยู่เพราะฉะนั้นมองถ้วยเขาเป็นคนที่ขมักเขม้นที่จะคุ้มครองถ้วยใบนี้เพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะเอาใจใส่ถ้วยใบนี้มากเท่าไหร่หรือเขาอาจจะเฝ้าคอยถ้วยใบนี้ให้เติบโตคอยถ้วยใบนี้ให้ ฟูมฟัก ไข่ในมือเขาเท่าไหร่หรือเรียกว่าถ้วยใบนี้สักเท่าไหร่ แต่ผมจะบอกว่าการที่เขาเอาใจใส่หรือว่าเอาปกครองคนในอานัตของเขาก็มักจะไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่เพราะว่าเอาทำคุณคนไม่ขึ้นนั่นเองนะครับผม เลยอย่างคนเกิดวันอาทิตย์ผมจะบอกว่าคุณมักจะได้เป็นใหญ่ทำราชการมักจะดีไม่ว่าคุณจะทำราชการหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับ ผมใช้คำนี้ก็แล้วกันว่าราชการคุณมักจะทำได้ดีกับราชการงานที่ต้องปกครองคนจำนวนมากอาจจะไม่ใช่ราชการแบบ 100% ก็ได้คุณอาจจะทำงานที่เป็นหัวหน้าคนอาจจะทำงานที่ต้องปกครองคนจำนวนมากก็ได้ดีเหมือนกันและอย่างหนึ่งคือเราต้องจำ keyword ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ให้ดีว่าทำคุณคนไม่ค่อยขึ้น และอย่างหนึ่งคือไพ่นี้คือผมจะบอกว่าบางทีคนวันอาทิตย์นี่เป็นคนที่จิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อบอ้อมอารีเพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์จะได้ดีมี ความสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์สมบัติเงินทอง ในบั้นปลายชีวิตหรืออาจจะก่อนบั้นปลายชีวิตก็ได้คุณจะสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สมบัติเงินทองโภคทรัพย์ มักจะร่ำรวยได้เป็นใหญ่เป็นโตควบคุมตำแหน่งใหญ่ๆโตๆหลายอย่างและอย่างหนึ่งคือมักไม่ค่อยได้เป็นลูกน้องใครเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่ผมจะบอก keyword สั้นๆของคนเกิดวันอาทิตย์และอย่างหนึ่งคนเกิดวันอาทิตย์อย่างที่ผมพูดไปแล้วว่ามักจะได้ดีประสบความสำเร็จในชีวิตถ้าเกิดเขาเป็นคนที่ดีด้วยและเป็นคนที่ตั้งใจทำมาหากินด้วยก็จะยิ่งทวีคูณทำให้เขาเนี่ยยิ่งได้ประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นเป็นลำดับลำดับมากขึ้นไปอีกทวีคูณก็จบไปสำหรับ ดวงคนเกิดวันอาทิตย์และผมจะบอกว่า บั้นปลายส่วนใหญ่คนเกิดวันอาทิตย์แม้ว่าเขาจะทำคุณคนไม่ขึ้นก็ตามแต่ถ้าเกิดหากเขา เรียกว่าคบคนที่สามารถส่งเสริมตัวเขาได้อะจะทำให้คนวันอาทิตย์เนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตได้ดีถ้าเกิดหากเลือกคบคนอาจจะยิงหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับผมใช้คำนี้